คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อ้าว
เอาเบิ่ง
เอาเลย กลัวสิเคลียร์ได้แม่ใหญ่นี่เพิ่นจับไปเบิด
อืม ก็ได้นะ
จื้อเอาไปยังวะ
อืมนอน แดกเลยเด้อ
ปวดเอววะ
เอาแรก
นั่งพลิกขา
โอนโมโหลดไป
แรก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ
เอาจังบ่ยาก อืม
อืม
แลกให้เนี่ยแลกกับคุณป้า
พูดผิดอยู่ตั้งกลางนี่
แรกไหม
แรก
ให้เขาเด็กให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ใครวะ
อะไร
เอ๊ะ
แลกกับป้าแลกกับ
แรกบ่
เออเอาแบงค์ห้าร้อยมาก็ได้
อืม
จะมือไปเสียงไว้กับบ่เนี่ย
เออ
ตรงมืออะไรเอาทุนไปเนาะ
เสียงไว้แล้วก็บ่อันนี้
เจ็ด เก้าสิบมา
ครับ
มา มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปแทงเอาไปเนี่ย โอ้ นี่เจ้ามือยังหายใจโล่งหน่อยเว้ย
เติมสาม
อืม แทงหนีอย่างงี้เขย่าหนีอย่างงี้มันดีแล้ว
ห้า หายังดีวะ
หายังหาซี่ไปสละ
บ่ หาเอียว
อืม
ห้าสามเอียวแหละกัน
หกหากับสี่สองอย่างละสองใบ เอามา
เอาไม่แน่อ่าน้ำใส่
อืม
อืม ห้าเต็ง
มาหาด้วยกัน
หกใบใช่ไหม
อืมกับแกเราสวนอย่างเดียวเนี่ย
เอาแล้วอันนี้
เท่าไหร่
สามร้อย
ใจใหญ่เลยใจใหญ่เลยเถอะแก
กับแกสวนยางเราสวนเนี่ย
สามร้อย
ใจใหญ่เลย
มีใครชอบสูงเลย
เดี๋ยวเด้อ นี่นะ สองใบ
จ้ะ
ห้าสามไม่เอา
สี่ห้าหกก็มีใครชอบเลย
ว่าชอบห้าสามเอียว
เจ้ามือบอกแล้วนะสี่ห้าหก
นี่ ตัวนี้สองใบนะ
หกหนูก็มีแล้วใครเอาไป
หนึ่งสองสาม
มี
ไม่รู้
สี่ตัวนี้สี่ใบสี่ใบสองใบ
สองร้อย สองสี่สองร้อย
อ่า
อ่ะเปิด
นะ
เป็นยังไง
โอเค
สี่ใบสองใบ
แหม
หก
หกมาก่อนเพื่อนเลย
น่า
ห้าสาม
หกห้าสามเลย
เย้ฉันถูก
โอ้ โ
กินหมดนะ
ฉันถูกนี่ฉันก็ถูกนี่ฉันก็ถูก
ห หกสาม
ห้าสาม อ่ะเป็นมือเจี๊ยะเจี๊ยะโอ
โอ้
ย อันนี้สองใบนะห้าสามใบหนึ่งพัน
จ้า จ้า
ไปลงหายังไงของมัน
อืม
มีคนยักไหม
ไปลงหายังไง
อันนี้อันนี้สามร้อย
อันเท่าไร
สามร้อยเนาะสามร้อยเอาปะ
ของฉันนี่สองร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั้นแผนนั้นมาก่อน
สองร้อย เท่าไหร่ตะบะ
อ้าวเจ็ดอ้าวใช่
อันนี้ทอนมาสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
มันจะมือแรกได้นะ
ทอนสี่ร้อย
เอาไปห้าร้อยหรือแกแล้วก็ใส่
เดี๋ยวจะมือได้นะ
ให้แกคืนมาร้อยหนึ่ง
เอาจะมาแรกแล้วนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
พันสองตอนมาสามร้อย ผลอยู่กับป้าเถอะ
อืม
ยืมเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
ยืมร้อยหนึ่ง
อืม
ป้าเอา
จะเกมหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวหกสาม
ห้าหกสาม
หกสามสองใบเนาะ
อืม
อืม
หกสามสองใบไป
บอกว่าเท่าแก่นานๆเราดี
หกสามใครถูก
ของหนูนี่ตรงนี้
เออสองใบไป
ไม่มีใครแทงสี่ห้าหกเลยเจ้ามือบอกแล้ว
หนูไงแทงสี่ห้าหกเมื่อกี้
อืมมาดู
อืม
<laughs>
นิ่งแล้วนะเคลียร์หมดแล้วนะอ่า
ดูดู
อ่า
เคลียร์หมดแล้วจะเจ้ามือจะเขย่า
โอ้
เอาแรงนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่คนบ้านหลงสิบ่ได้แท้ง่าย
เออก่อนบ้านมาสั่นเอา
ก็ยืดก้นบาทอยู่ดิ
หยุดก่อนหมูเลย
เออ
แทงก้นบาทก็ยืดก้นบาทอ๋ออะไรวะ
อหย่างก็โพดตื่นไม่เขียน
อืม
กูได้ว่าอัน รถอันนั้นมารับเขา
อ่าอ่าสอง
อืม
เป็นห้าเพิ่ม
โอ้โห
อืม
อ่ะแรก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 ใส่
อืม
อืมอืมอืม สองหกเจ็ด เอ้ย
เอามา
ที่จริงก็มักหาอยู่
อืมขอสักทีเด้
ป๊า
อื
ดป๋าใจปั๊มเลยเลย
มเถ้าแก่สวนยาง
มีหาแล้วป่ะ
ขอสักทีเด้
ไม่มา
เถ้าแก่สวนยางเนี่ย
ป๋าใจปั๊มเลยเลย
ถือของเถ้าแก่สวนยางกันเนาะ
อ่า
เต็งหาได้เลย
เอาเลย
อืม
มันมาตามซื่อๆนี่
อืม
ติงหาบ่
มันมีหา
อยากนะอยากน้ำตาร่วงนะ
สองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ
สามต่ำ
เก้าสูงห้า
ไม่มีใครกล้าหกสูงเลยนะ
ไป
เนี่ยเจะมือคานนี้ของผมอันนี้ไม่เอา เนี่ย เอี่ยวนี่ก็เอานะ เอี่ยวเต็งหกเลยเนี่ยคานเนี้ยอยู่หกสูงเลย
อืม หกสูงกว่านี้เล่นบ่
แมน
อ่า
อยู่หกสูงหมด
อ่ะมา
ปัง
สามสามแล้วก็หก
สาม นั่นไงหกสูงเอ้า มา
ไฟถือขอยาของไฟ
เบื่อเกิน
ฉันเลยไม่ถูกสักตา
มันมีหาเนาะ
อืม
เสียเงิน
อันนี้คืนนั้นนี่
คืนมาไป
ไม่มีหาแล้วก็ไม่เสีย
สามสามก็สามสี่ไม่ได้สามตัวอย่างเดียวสามสี่
อืม อืมอันนี้ไป สองร้อยเต็งหกสองร้อยไป
เธอเอากาแฟไหม จะได้สมองโล่ง
ของเพื่อน
อืม
ไปเอาที่ละ
กินบ่ล่ะ
กิน
เต็งหกสองร้อย
สองพัน
หืม
ที่เจ้ายักษ์มาจากนั่นมาใส่นี่สองร้อยอ่ะ
สี่พัน
ไหน
เนี่ยยักษ์มาจากเอี่ยวมาอยู่นี่
มามา
สี่พัน
เออใส่เธอ
หนึ่งสอง
ผมสูง
เจ็ดแปดเก้าสิบทั้งหมดหกพัน
อ้าปวดใจเหลือเกิน
โอ้โห ย
ไหนโอ้โหป๋าลงทุนแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบหมดนะ
เย้ยเสียสัญญาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่จ่ายยังไม่จ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหกพัน
พอจ้ะ
ยังไม่จ่าย
หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ไปก่อน
อย่าพึ่งเดี๋ยวให้เพิ่นไอ้นี่ก่อน
อัน
อันนี้
เพิ่นยักษ์มา
นี้สองพัน
อืม
อ่า
อันนี้สองพัน
เดี๋ยว อันนี้ใบหนึ่ง
อืม อันนี้สองพันอันนี้ก็สองพัน
อันนี้สองใบ
อ่ะ
ป๋าลงเท่าไหร่พันหนึ่ง
พันอันนี้สามพัน
พันหนึ่ง
อ่านั่นแหละของป๋า
อ่ะ
หก
ไปเลย
สูง
สูง
เนี่ยของป๋าไป
อ่าอ่า
อ่ามาหมด
เออ
โอ้
โอ
หกสูง
ย้
หกสูงขึ้นมาจริงเลย
โอ้
มีแต่
นานนานนานออกอาวุธ
มีแต่เจบ่ได้กินผู้เดียว
นานนานออกอาวุธนี่เป๊ะเลยอ่ะ
อ่ะ อืม นานออกอาวุธทีนะสุดยอด
โอ้ เออแกลงทีละร้อยแล้ว
อืม
หนาว
เวลามั่นใจ
เอาแบงค์พันเอาไป
อืม
หนาวหนาวหอน
ลง
ใส่หมดเลย
หอน
เอาแบงค์ห้าร้อยไปลงโน่น
อืมจมือนะ
เอาไปลงเยอะ
จมือสาวว่าหนี้
ๆลงอีกเอาไปลงอีก
จะหนีหกแล้วเมื่อกี้นะ
มา
เอาไปลงอีก
เอา
นี่เหรอ
เอาไว้แค่นี้พอ
โอ้เห็นมาแล้วถ้าต่ำมามันจะสวยงามหน่อยนะ
เอาไว้แค่นี้เอาไปลง
อัน
เมื่อกี้นะ
เอาไปลงหมด
แน่
อืม
เออ
อืม
เออ
แดงไหม โอ้
อืม
แดงไหมจักพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นั่นเห็นไฟหอนเลยเงินเสีย
แปดเก้าสิบอ่ะ
หอนสามบาท
อืม
อันนี้ก็คือตัว
ที่แรกเจ๊เต็งยังฮะ เจ๊
ผมเต็งต่ำ
โอ้เกียร์ต้องเอาสูงเลย
เจ๊เต็งตามที่แรกเนาะหกไปหาเนาะ
ธรรมดาเกียร์ต้องเอาสูง
สิคาดได้บัดนี้สิวาดได้บัดนี้
รอกุมารทองกระซิบก่อน
นี่เด้อมันเดี๋ยว
ต้องเล่นของ
ฟ้ามีกุมารนะ
คือว่า
เออเอาที่ล่ะ
อืม
ก็แล้วแต่
เอ๊ะจะมาอีกว่ามา
ยังไงนอนหาย
อืม
สีสูง
แก้วเหลือสามเอียวไป
สีสูงมาแท้สามสี่
สี่สูงหกสูงลงไป
ขอสักทีนะ
เนี่ย
แค่สัญญา
อีต่ำ
เออเอาไปสองรอบแล้วนะเจ๊นะ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวขนลุกนะ
คือไปเลย
เนี่ยเอาทับไว้ดิอยู่ใกล้ๆมือนะโอ
ถ้ามันได้ถ้ามันได้
้
ถ้าคนนี้เอาส่ง
นี่ยังเนี่ยเต็งยัง
จะกำไว้ยังนี่
อันนี้เต็งยังเนี่ย
ต่ำไปเลย
เอาเต็งยังเนี่ยตัวเนี่ย
เออ
ก็ว่าสี่สูงก็ไปหกสี่แล้วดิเปลี่ยนดิ
เปลี่ยนตัวกระแทกสูง
สี่สูง
ก็แล้วแต่แต่กี่ว่าสี่สูง
จำมาเด้อ
โอ้โห
พอได้สั่นมันหยามันเหนียวแล้วเกิด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำเจ้ามือ ตัวเต็งเต็งต่ำ มาผ่าปากทั้งหมด
พอยังฟ้า
หนักหนักเอียว
เดี๋ยวต่ำ
พอแล้วอืม
อืม
อืม
โอเค
อ่ามาเดียว
ใช่ตัวนี้ไม่เอาสองอันนี้ไม่เอา
อืม
ขานั่น ผ่าปากหนักเอียว
อืม
ปากสามัคคี
เต็งเต็งต่ำ
อืม
อ๋อ
หก
โอ้ยหกมาเม็ดแดกเลย
สามเอี่ยว
หกสามเอียว
โอ้โห
ยังไงก็โดนเจ๊เอ้ยเอาไปโดน
เฮ้ยได้ดีว่ะ
ได้ดีกว่า
สิบพอดีเลยว่า
หกมาก่อนเพื่อนเลย
อ่า
โอ้โห
โอ้
โอ้ได้นี่ว่าเกี่ยวสาม
จะพัน
เดี๋ยวนะสี่สอง
เดี๋ยวนะ
อืม
ของไผเซ็น
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
นี่ไปเลย ของฉันหายหมดเลย
สิบเก้า
อ่ะอันนี้
เอาอันนี้หนักเอี่ยวอันนี้ อันนี้เก้าร้อยอันนี้พัน
เดี๋ยวนี้กัน
เต็มเครื่องเลยทีนี้
อ่าอันนี้สองพัน
สองพันมา
อืมอันนี้อะไรเดียวมา
อืม
เกี่ยวต่ำ
อันนี้ต่ำ
เดี๋ยวให้เข้าใจค่ะน้องก่อน
อืม
อ่าสองพัน
เพราะคนคนที่ยักษ์เจ้าอะยายมั่วยักษ์
อืม
อันนี้พันหนึ่งพอดีนะเก้าร้อย
เหี่ยวต่ำเจ้าอะ
อืม
อันนี้สามต่ำเท่าไหร่สามต่ำ
กูก็สิได้จ่ายอีก
สามตำเก้าร้อย
อืม
เก้าสามยี่สิบเจ็ดสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดอันนี้อันนี้สองพัน
ลม ลมใหญ่ขึ้นหน่อยแล้ววะ
สี่พันนะ
หนักหน่อย เข้าใจอยู่ค่ะเรื่อง
ลมอ่ะ
อ่ะ
แต่คนว่า
ห้าพันพันสามร้อย
ขึ้นนิด
อืม
แต่
เออ
เอาทีละแผลดีกว่า
เออ
อันนี้สองพัน
สองพันอ่ะ
ลมคือ
อันนี้มันสี่ใบนะเนี่ย สามต่ำสามเหี่ยวเนี่ยสี่ใบเนี่ย
สี่ใบก็สองพันไง ไม่ถูกเหรอ
อืมสามสี่ร้อย
นี่ใบพันหนึ่งอันนี้พันหนึ่งถูกไหมล่ะ
อืมเราห้าร้อยถูกต้อง
เก็บคือ
อันนี้
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
สามสามเลย
สามร้อย
อืม
ไป ไปอีกเลย
เย้เราเหี่ยวต่ำ
เอาไล่กับเจ๊นะทีนี้
เธอเอาของเราไปห้าร้อยของปลา
ไป
เกี่ยวต่ำ
เออตามบ่
เหี่ยวต่ำห้าร้อย
ห้าร้อยไปพันหนึ่ง
บอกแล้วขนลุกขนลุกยังจะหยิบอีก
อืม
เอา
อืมคนลุกยังประมาณไทยอาทิตย์
ของผม
อะไร
อันนี้พันห้า อันนี้อีก
เริ่มมาเลย
สองพัน
อันนี้ต่ำสองพัน
คานละห้าร้อยอ่ะ
ต่ำสองพันนี่เนาะ
อันนี้พันห้าก่อนเนี่ย
ต่ำสองพันนี่เนาะ
เออเจ้าเอาตำไปพร้อมนี่วะ
อืม
อืม
ต่ำสองพัน
เออ
อืม
ต่ำเอวห้าร้อย
หกมาอย่างดีเนาะ
ต่ำเดียวห้าร้อย
เป็นพันห้า
พันห้า
ทางนี้หัวใจแวบแล้วเนี่ยเสีย
อืม
เอา
เนี่ย
อืม
เอาไปอีก
เสียเห็นหกแล้วหัวใจแวบแล้ว
สามต่ำห้าร้อย
สามต่ำห้าร้อย
พันห้า
พันห้ารวมทุนกับสองพัน
เอาไป
สองพันสองพัน
เอาสองพันทอนห้าร้อย
ยังยังไม่ลงตัวเลย
เออมาเออเอาหน่อยสิ
โอเคไหม
อืมอ่ะดู
อ่ะ
แลกเงินได้นะครับ
นี่ป้านี่แหละ
แลกพันหนึ่งได้เก้าร้อย
แลกไหมป้า
อืม
หนึ่งสองสาม
แลกอะไรสิ
เล่นเล่น
อ่
อ่ะแรกนะ
หนักวันแรกเหรอ
าเดี๋ยวเจเสียเงิน
มีวันแรกแล้วอืม
แลกอะไรสิแลกอะไรสิ
สอง
ว่า
อืมปี
อืม
จะเล่นแรกพันนะ
บ้า
ปุ่นหลายคนน้ำพุนหลายเงิน
เออแรกผมมาแรกแรกมา
มามาเดี๋ยวผมแลกให้เดี๋ยวผมแลกให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืมเป็นบ้า อ่ะ
อืม
โอ้จะเป็นยังอันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะ แปดร้อยสองร้อย
อ่าถือรวด
อ่ะอะไรเนี่ย
ของป้าอะไรป้าใส่อะไร
นะ
นี่
ป้าใส่อะไร
เงินอะไรเนี่ย
เต็งสอง
เต็งสอง
อ๋อปลาเต็งสองปลาเต็งสอง
ขนลุกนะบอก
ก่อนใครเลย
อ่าเต็งสอง
อืม
ก่อนใครเลย
ปลาเต็งสองใช่ไหมปลาเต็งสองเดี๋ยวผมเต็งห้า ผมผมสวนกับปลาละปลาชอบสองผมชอบห้า
อียังมาจับกระโดดโดนโดน
ไป
อืม
อืม เต็งหาเลย เนาะ เฮ็ดมันเดี๋ยว
ว่าอะไรเจ๊
อืมเดี๋ยวขนลุกนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งหามัน เต็งต่ำ
ห้าสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่
อืม
หนึ่งเอาสี่สอง ห้าสี่สองเลยตานี้
ยัง หกห้าสาม
เต็งห้า เต็งสี่ไป อ๋อ
เอาละเปิดซะ
อ่ะนิ่งหรือยัง
อืม
นิ่งแล้วนะ อ่ะ
อ่ะไม่เอาละตานี้ผมลงทุนเยอะละ
อืม
อ๋อ
โอ้โห
เบิ้งได้ป่ะนี่เด้
อ่ะ
เต็งสี่ดิ
อ อืม
ใช่
โอ้โห
มีเล้ง
ขอ
ออก
เจเด้ง
ยืดหน่อยอืม
อืม
เจเด้ง
ยืดขาไว้
อืม
ม
เดี๋ยว
เอี่ยวแล้ว
า
สี่มาสองตัว
สองมา
เอี่ยวเอาสี่สองเมตรบาท
กูถูกไปนี่
โอ้โห
นี้เอาเจ๊เอ้ย
กูก็ถูกบุหรี่ตามคือเก่า
ถือตามก็ไม่เป็นไร
แต่เท่าเก่า
อ่า
เสียอีกเสียออก
เอากิน เดี๋ยวกินตัวนี้ก่อน
อ่า
หาเอ้ย
อืมกินตัวนี้ก่อน
บ่มีสาม
อืม
กินนี้ก่อนกินนี้ก่อน
อืม
อืม
เด็ก
สามสามเลย
อืมสามต่ำ
อืมกินไป
จะเสียยัง
อันนี้เท่าไหร่ต่ำสามพัน
เสียดอกมันดิ
อืม
เอาไปหนึ่งแผลสามพัน
อืม
อันนี้สี่พัน
อืมเดี๋ยวเอาน่าดูกันนะ
สี่พัน สี่พันนะตัวนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ไปสี่ต่ำสี่พัน
อ้าวนี่เต็งต่ำคืนให้
อืม อืม
พันหนึ่ง
อ่าให้เท่าแก่สองร้อยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ไหม เจมา
อ๋อครับครับ
อืม
เจซ่อมมาให้ผมผมเต็งสี่สองพันได้หกพัน
ลืมเลย
ได้หกพัน
หกพันมา ซ่อมดอกด้วย อย่านิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
ขอตัวไปโทรหาผัวก่อนเด้อ
เจ๊จอยไว้แล้ว
อ่า
เจ๊จอยเริ่มเครื่องร้อนแล้ว
ให้ให้ผัวโอนเงินให้กันติดิ
แรกๆเห็นเดินดีเลยเจ๊จอย
อะไรแล้ว
หลังๆมาเริ่มนิ่งแล้ว
ขอตัวโทรหาผัวก่อน
เครื่องมันร้อนแล้วบัดนี้
อืม
อืม
ไม่ไหว
สี่อยู่สองดอกได้ไงวะ
อะไรนะ
แลกมาเถอะ
มันจะเสียจังไหน
สี่อยู่สองดอกได้ไงวะหนึ่งสอง อ่ะ
อืม
อะไรปลานะ
สี่
หกต่ำ
ยังอ่ะ
หกต่ำเหรอ
หกต่ำ
โอ้โหลงกำกึ่งยังไงถอยไปอีก
ถอยไปหมดเลย
จะมือถอยให้มันนะเออ
อ๋อ
<laughs> อายุเป็นน้ำมันค่าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งใบ
อ่ะ
หัวนี่มาหาว่า
หกสาม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสาม
เอาพอมันจะพิจารณาหา
หกสามห้าสาม
เอาไปสีใส่
หนึ่ง สอง สาม
เอา
เป็นไรดอกมันสิเบิดไป
แลกมาให้สิ
อืม
อ๋อ
แยกแล้วตัวไหนเนี่ย
เอียง
บอกให้เราแลก
พันอ้าว
อ๋อ
แล้วนะ
พับให้หน่อย
ใครแหละ อ้าว
อือฮะ
อืมถ้าไม่
บอกให้พับให้หน่อย
ถ้าเป็นไงผลพัดลมเขามาฝากมุนหมุนเลยมันหอนนะ
เอาไหม ถูกไหมตัวนี้ถูกไหม
นี่นะ
อ่า
เดี๋ยวเด้อ
อ้าวแหละ
โอเคแรกนะ
เดี๋ยวเด้อ
อ่าไปห้าร้อยสองใบ
เดี๋ยวเอาเท่านี้
เปล่าไอ้ก่อน
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มาพูดคือกัน
จัดมา
เอาเสียงไรดอกมันสิเบิดไว้เดี๋ยวพอเวลาโทรศัพท์สิบ่ได้
ยืด
อืม
เอาเปิด
สลัดนี่นะ
เอียงน่ะ สี่สองโอ้ยมานี้
เฉยแห่ง
สี่สองใส่หกสี่เอา เอาน้ำเพิ่นขนาดเพิ่นมาเพิ่นมามีสี่ ข่อยว่ามัก
อืม กดรีโมทกัน
ต่ำ เอา
กดรีโมทกัน
หกตำมาใส่นี่เนี่ย
เอียงน่ะ
เอาหกตำมาใส่
เอายึดไปยึดมาอยู่จะออกหาสามไปได้ทีแรกอ่ะจะจือนะ
เออ คืออยู่หาดอย
เออ
อ่ะมากดตามรีโมทกดตามกันจิ๊กกดตามกัน
หกมาแล้ว
กดตามกัน
ห้าห้า
ห้ามาแล้วห้าเอา
โอ้
ห้าห้าหก
อืมไม่ใช่
เออ
ตัวนี้นะ กินตัวนี้กินตัวนี้กินตัวนี้
บริสามไป
กินตัวนี้
อืม
มันมีสามป่ะ
นั่นหก
อืม
สรุปแล้ว
อันนี้หกห้า อันนี้พันห้า
สามใบ
เอาไปแพ้ละแพ้ก่อนนะ
ของเอ่ยป่ะของ
อ่า
อืม
เจป่ะเอาไว้
ของใส่
อ่าอันนี้พันห้า
กวาดมาให้เนี่ย
ดันมา เออ
นี่ก็คอยถึงหนาว
อันนี้พันห้า อันนี้ สองพัน
เต็งหก
สองพัน อ่าให้หกสองพัน
เอาเอามานี่
อันนี้สี่พัน สี่ สี่พัน อ่ะอันนี้สองพันหนึ่งแผล
ถือวะ
ไปอันนี้สี่พันเต็งหกสูง
เอามานี่
เติมให้ฉัน
หกสูงนี่
อืม
สองพัน
ของเจ๊เต็งสูงเนี่ย ไป
อืม อีกแล้ว
มาแหลกไหม
พัน
อืม
ไปมีให้แลกหน่อย
มาดีมาดีมาดี มาดู
เดี๋ยวน้ำเจ้าคนเดียว
เดี๋ยวก็จับทางถือแถว
เดี๋ยวเลย
นะ ให้
มาเอาเงินเมื่อแน่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ
โอ้ ไม่สิบนี้
โอ้ ปกติปลาเกียนี่มาห้าหกสูงนะเมื่อกี้
อืม
อืม
เนี่ยสวนยางนี่
เดี๋ยวเชิญเลย
เห็นไหมมาอีกแล้วหกสูงนะ มาแล้วความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วอ่ะ
มันสิบ่ตรงกันละบาด
ไอ้มันสิเกิดในนอกความคิดเห็นบ่
ไป
อืม
ตรงกันนะ เหตุมันสิเกิดตรงความคิดเห็นไม่ตรงกันนี่แหละ
อืม
เนี่ย ไม่ผิด
อืมไม่เห็นไม่ตรงกันแล้ว
ไม่หา
อืม
ไม่มี
นะ
ไม่มีห้า
อืม
ไม่มีโอ๊ย หนึ่ง เอา หกศูนย์ ยังอยากสั่งไม่มีหา
บางทีผิวลงต่ำกว่าฉันเนาะมัน
อืมจะมาไปหาตามกันแล้ว
พอเลย
ว่าได้เด้อ
ลำนิ่งยัง
อ่ะ เบิ่งนะ ว่าพอเลยอยากไปลงทุนแค่นั่นอ่ะพอ
อืม
ห้า
ว่ามันมีตัวแรกละหานะมาสามเมตรอีก
มาเยอะ
อื
สองเมตรบัดนี้มาเจ
ม
แน่
มาเลยผมเต็งแค่นั้นพอ
แน่เอี่ยวฉันร้อยหนึ่งค่ะ
เต็งเท่าไหร่
เต็งสองพันได้หกพัน
อืมไม่มีคนช่วยเจ้ามือ
เอาละ
ตายตายตาย
เอาละเจ๊
เกีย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 
ตายแน่แน่แน่
อืม
ตายแน่ๆว่าต้องตายแล้วมันมาซ้ำนั่นนึง
เกียเกียเกีย สิบเอ็ดน้อย
ตายแน่แน่กู
อืมแปดพัน
แน่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาจะเอากันแป๊บนึง เขาจะเอาไปกัน
เท่าไหร่
หกพันยังวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จ้า
เดี๋ยวเคลียร์เงินเรียบร้อยกันอ่ะดู
อ่า
ตายไปเนี่ย